แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายระดับตำนานลิเวอร์พูลเริ่มฟอร์มตกต่อเนื่องจนแฟนบอลเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลง โดยในซัมเมอร์นี้หงส์แดงเล็ง3แข้งเป้าหมายเพื่อเสริมจุดอ่อนตำแหน่งฟูลแบ็กรุ่นใหม่ทั้งมิลอส เคอร์เคส แอนโทนี โรบินสันและยอเรน ฮาโต แฟนบอลลิเวอร์พูลคงต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งแบ็กซ้ายหลังแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันฟอร์มหลุดจนน่าใจหายในซีซั่นนี้ โรเบิร์ตสันเป็นหนึ่งในนักเตะคีย์แมนของหงส์แดงที่นำทีมประสบความสำเร็จมากมายในยุคของเจอร์เก้น คล็อปป์แต่ปัจจุบันด้วยวัยที่โรยราและสภาพร่างกายที่ไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมทำให้นักเตะฟอร์มหลุดบ่อยครั้ง แมตช์ล่าสุดโรเบิร์ตสันได้สร้างความผิดพลาดครั้งใหญ่จากการเปิดบอลเข้ากลางแบบไร้สติจนนำไปสู่การเสียประตูแถมยังมีหลายครั้งที่เขายืนตำแหน่งผิดพลาดและนำไปสู่ความเสียหาย ดังนั้นมันถึงเวลาที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงได้แล้วและในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าต้องดึงตัวคนใดคนหนึ่งจาก3ทางเลือกเพื่อเติมเต็มตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง 1. มิลอส เคอร์เคส ฟูลแบ็กบอร์นมัธเป็นตัวเลือกแรกในใจของสาวกเดอะคอปและหนึ่งในเหตุผลสำคัญก็คือนักเตะเพิ่งอายุ 21 ปี ดังนั้นมีโอกาสเยอะมากที่จะพัฒนาฝีเท้าแต่กระนั้นเขาก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกโชกโชนพอสมควรและแสดงให้เห็นถึงคุณภาพชั้นยอดทั้งเกมรุกและรับมาตลอด เคอร์เคสเป็นนักเตะที่อาร์เนอร์สล็อตรู้จักเป็นอย่างดีเพราะเคยเล่นในลีกสูงสุดประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีเคยเล่นให้กับอาแซดอักมาเมื่อฤดูกาล 2022-2023 และนำทีมทะลุรอบตัดเชือกศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกแถมยังเคยปะทะกับเฟเยนูร์ดซึ่งโค้ชอาร์เนอร์กุมบังเหียนด้วย ริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาลิเวอร์พูลรู้จักศักยภาพของเคอร์เคสเป็นอย่างดีเพราะเขาเป็นคนที่ดึงนักเตะมาเล่นในอังกฤษตอนที่เขาทำงานกับทัพเดอะเชอรี่ ดังนั้นเขารู้ดีว่านี่คือแข้งที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพและเหมาะที่จะมาเล่นแทนร็อบโบ เคอร์เคสเป็นหนึ่งในนักเตะที่เต็มไปด้วยทักษะและทรงพลังโดยติดท็อป 10 นักเตะที่วิ่งได้ทั่วสนาม สปรินต์ได้รวดเร็วและมีความแข็งแกร่งในการวิ่งแซงคู่แข่งที่สำคัญยังผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายได้เยอะมาก 2. แอนโทนี โรบินสัน ชื่อของโรบินสันกลับมาได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลอีกครั้งหลังนักเตะโชว์ฟอร์มสุดยอดในเกมที่ช่วยฟูแล่มชนะหงส์แดง 3-2 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ดาวเตะทีมชาติสหรัฐอเมริกาสามารถเล่นเกมรุกและรับได้อย่างโดดเด่น โดยในเกมล่าสุดเขาสามารถจัดการโมฮัมเหม็ดซาลาห์จนอยู่หมัดที่สำคัญการขึ้นเกมบุกและการเปิดบอลของเจ้าตัวสร้างปัญหาให้กองหลังเดอะเรดได้ตลอด โรบินสันมาพร้อมกับผลงานที่น่าประทับใจด้วยการทำ10 แอสซิสต์โดยไม่มีกองหลังคนไหนที่สามารถทำผลงานได้เทียบเท่ากับเขาในซีซั่นนี้ นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถทดแทนร็อบโบได้เป็นอย่างดี สตาร์วัย 27 ปี ซึ่งเป็นอดีตเด็กปั้นเอฟเวอร์ตันอาจจะมีอายุมากกว่าเคอร์เคส 6 ปี แต่มีประสบการณ์ในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีมากกว่า ดังนั้นหงส์แดงจะได้รับประโยชน์จากโรบินสันหลายด้านหากดึงตัวมาร่วมทัพ 3. ยอเรน ฮาโต หนึ่งในแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆก็คือยอเรนฮาโตโดยลิเวอร์พูลส่งแมวมองไปเฝ้าติดต่อฟอร์มของเขามานานหลังนักเตะเล่นได้อย่างโดดเด่นกับอาแจกอัมสเตอร์ดัม สตาร์ดาวรุ่งวัย 19 ปีลงสนามให้กับอาแจกไปแล้ว 67 แมตช์ในลีกสูงสุดแดนกังหันลมโดยเขาได้รับการคำชื่นชมว่าเป็นแข้งอนาคตไกลที่มีพรสวรรค์สูงและมีความโดดเด่นในการเล่นเกมรุกและรับ แบ็กซ้ายทีมชาติเนเธอร์แลนด์มีสไตล์ที่แตกต่างจากเคอร์เคสซึ่งมีความซับซ้อนมากกว่าในขณะเดียวกันยังเล่นสไตล์ตรงไปตรงมาเน้นการวิ่งแบบทะลุทะลวงมากกว่าฟูลแบ็กทีมชาติฮังการี นอกจากนี้ฮาโต้ยังเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็กซึ่งตอนนี้เขาถือเป็นหนึ่งในกองหลังที่ได้รับการจับตามองอย่างมาก ปัจจุบันนักเตะลงสนามไปแล้วมากกว่า 100 เกมในลีกสูงสุดทั้งๆที่อายุไม่ถึง 20 ด้วยซ้ำฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ลิเวอร์พูลและทีมชั้นนำในยุโรปอยากใช้บริการเขา